เราก็ติดตามทุกช็อตนะครับ ตอนนี้เรานำนักเรียนนะครับ นักศึกษาวิชาทหารของโรงเรียนควนกะหลงวิทยาคมนิคมพัฒนานะครับ มาร่วมกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คืนหอยโหลสู่คลองลำโลนนะครับ มาจำนวนยอด 33 นายนะครับ เป็นนสทชั้นปีที่ 2 และปีที่ 3 นะครับ เป็นโครงการขององค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลงนะครับ
เราจะไปปล่อยหอยกัน
ร่วมกันปล่อยหอยนะครับ เอาหอยไปหย่อนในน้ำนะครับ
แรงดังๆเลย
มาหอยไอ้ปล่อยเอ้ยไม่ใช่
ปล่อยอะไรกันคะเด็กๆ
ปล่อย
แล้วไม่ทราบว่ารู้สึกยังไงบ้างคะกับโครงการนี้ที่ว่าทางอบตได้จัดขึ้นพาน้องๆรู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบอกพี่หน่อยเร็ว
รู้สึกหิวอ๋อไม่ใช่
ดีว่าดีไม่ดียังไงอ่ะ
เดินทางไปยังคลองลำโลนนะครับ เพื่อจะทำกิจกรรมปล่อยปลาปล่อยหอยนะครับ
เกือบดำหมด
ปล่อยหอยปล่อยหอย
รองเท้าไม่เป็นไรหลวง
น้องแรงได้หมดเลยลูกแล้วถึงที่ว่าถูกวันนี้นี่ผีก็ถ้ามันนะผีอยากรู้ว่าที่บ้านเนี่ย ได้เคย พูดถึงเรื่องหอยโลประมาณว่าเราได้ ห้ามาประกอบอาหารไหมหรือว่าอย่างไงหรือว่าอนุรักษ์ไว้หรือว่าอย่างไงอันนี้
หามาประกอบอาหารค่ะ
สมัยก่อนเลยไหม
ตอนนี้ด้วย
ตอนนี้ด้วยใช่แต่ว่ามันเป็น
เส้นทางนะครับที่จะเดินไปยังพื้นที่ปล่อยหอยก็ค่อนข้างที่จะ ทุลักทุเลสักนิดนะครับ เพราะว่าต้องเดินไปที่ลำคลองโลนนะครับลำคลองโลน แต่ว่าที่จริงทางสบายเราก็มีนะครับทางสบายเราก็มีแต่เรามาให้เดินได้ลำบากสักนิดนึงครับ บนถนนนะครับ ปกติมีบนถนนครับ เดินป่าเดินเขา
ตอนนี้นะคะที่เรา
สู้เดินกับเราไม่ได้ เดินป่าเดินเขา สู้เดินกับเราไม่ได้ เราเดินแต่สวนนะครับ เรามาเดินแต่สวนนะครับ
ตอนนี้หอยโลเป็นแบบนี้นะมวลนะ
อย่าลืมหมวกครับ อย่าลืมหมวก หมวกครับหมวกหมวก ใส่หมวกเลยครับสวมหมวกด้วย ตอนนี้มุ่งหน้าไปยังคลองลำโลนนะครับ เพื่อร่วมกิจกรรมการปล่อยหอยนะครับ บอกเพื่อนหมวกหมวกหมวก
โตใส่หมวก
รถคันนั้นไม่ให้เข้าก่อนนะครับโบกรถไปสักนิดนึงนะครับ ขออนุญาตเดินไปปล่อยเต่าหรือว่าเบี่ยงเราแอบซ้ายนิดนึงก็ได้ครับถ้าอยากให้รถผ่านได้
ชิดซ้ายครับชิดซ้ายตอนนี้ชิดซ้ายแน่นอนนะครับ
ท้องถิ่นนะครับร่วมกับพี่น้องในชุมชนร่วมกับกลุ่มนักอนุรักษ์
กูหันกล้องไปฝั่งนู้นเลย
ไม่
นะครับร่วมกับ ภาคราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือวิทยาลัยนะครับภาพที่สวยงามมาก
เดี๋ยวได้ก็จะกลับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ขากลับต้องกลับรถนะครับ
นี่เราปล่อยกันน่าจะหลายหมื่นตัวนะครับเฉพาะแค่ของวิทยาลัยเกษตรก็
ขากลับครูวิ่งกลับอย่างเดียว
15,000 ตัวนะครับของศูนย์วิจัยนี้ 100 ถุงนี้ผมว่า
เป็นรอยต้องรอยปี
ค่ะ
คือให้มีห้อย
น่าจะ
ตอนนี้
คุณพี่ไม่เห็นหนู
เป็นไงครับปล่อยหอยกันใช่ไหมครับ เวกเข้ากลางเลยครับเข้ากลางเลย เข้ากลางเลยครับเข้ากลางเลยครับ เข้ากลางเลยครับ เข้ากลางเลยครับเข้ากลางเลยครับ ภาพมันจะได้สวย
วันนี้ค่ะนี่
ตอนนี้เราจะมาเจอกับ
ตอนนี้ <coughs> เรากำลังติดตามนะครับ ติดตามคณะนักเรียน นักศึกษานะครับ และประชาชนนะครับร่วมทำกิจกรรม อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ คืนหอยโล สู่คลองลำโลนนะครับซึ่งในพื้นที่อบต.ควนกะหลงอำเภอควนกะหลงจังหวัดสตูลนะครับ ขากลับเด็กกูกลับกัน ใกล้ถึงแล้วนะครับใกล้ถึงแล้ว ยังอีก3 กิโล
คุณค่ะ
ระยะทาง3 กิโลครับ
2 กิโล 2.5 กิโลนะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับเกือบไม่มีตังค์จ่ายค่าหอยนะครับเพราะว่าสั่งไว้10 กิโล เรามาถึงที่สะพานห้วยหินนะครับ เป็นคลองลำโลนสายต้นน้ำของเรานะครับซึ่งจะไหลไปอยู่
ไว้ที่เราเก็บเลย
ผ่านพี่น้องหลายชุมชนหลายหมู่บ้าน
ครับตอนนี้ก็มาถึงจุดที่พวกเราจะนำหอยมาปล่อยนะครับ วันนี้เรานำนสทมาเอาหอยมาปล่อยนะครับ หอยโลหอยโลหอยโลนะ
อะไรกันเลยสตูนะครับโรงเรียนบ้านเสาไกลนะครับเชิญด้านโน้นเลยครับไปรับพันปลาแล้วก็ลงไปด้านล่างแต่อย่าเพิ่งปล่อยนะครับ วิธีการปล่อยมีไหมรู้สึกว่าพันปลาเนี่ยเราต้องเอาไปปรับอุณหภูมิในน้ำสักนิดนึงก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบปล่อยนะครับ ถ้าใครมีคำแนะนำที่ดีกว่าผมก็มาให้ข้อมูลหน่อยนะครับ เราต้องให้เวลา ก่อน แล้วเราก็ค่อยปล่อยส่วนพันหอยวิธีการปล่อยหอย
ลงไปเป็นแถวแล้วเอาแช่น้ำไปก่อนครับ อย่าเพิ่งเปิดถุงกันนะครับแช่น้ำไปก่อน ริมตลิ่งครับริมตลิ่ง ตอนนี้ทีมงานปล่อยหอยเอ้ยไม่ใช่ปล่อยปลานะครับ
ครูปั้มแต่ปล่อยหอย
ปล่อยหอยนะครับปล่อยหอยเอาโชว์หอยหน่อยโชว์ปลาหน่อยครับ โชว์ปลาหน่อย เจ๊แบ่งให้เพื่อนบ้างแบ่งให้เพื่อนบ้าง
ไปเอาปลาในถังสีฟ้าไปค่ะ
เดินคนละถุงกันเลยนะ ไม่แบ่งให้เพื่อนบ้าง ไปกูบอล ไปลูก จับราวด้วยครับจับราวด้วย2 คนต่อถุงก็ได้ครับ2 คนต่อถุง จับคู่ก็ได้จับคู่ก็ได้ใครอยากจะ อธิษฐานปล่อยปลาแล้วก็ เป็นคู่เป็นคู่เลยครับ
ว่าที่พูดที่พูด
พวกเรา2 คนต่อถุงก็ได้
รู้จักหรือเปล่าเล่นเวฟเดี๋ยวบินโดรนบินไปหาใครคนนั้นโบกมือ bye bye นะ
โบกมือด้วยครับโบกมือด้วย
นายกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่ง นายกลงรถเลยครับ นายกมาทันเวลานะครับรถเฉียดฉิวมากนะครับพยายามดึงเวลาแล้วน้ำมันได้อุณหภูมิแล้วนายกลงด้านโน้นครับ นายกมาแล้วนายกมาแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเวฟด้วยโดรนนะ เดี๋ยวผมจะให้สัญลักษณ์นะครับอย่าลืมนะครับเรามีพันหอยด้วยอย่าปล่อยแต่ปลานะครับ หอยโยนลงไปได้เลยนะครับถ่ายรูปก่อน
ไปล้วงเอาไป
นายกลงไปเลยนายกลงไปเลย โดรนพร้อมแล้ว คนปล่อยพร้อมหรือยัง นายกพร้อมหรือยัง ระวังนายกรับนายกด้วย อ้าวให้นายกถ่ายภาพกันนิดนึงอ้าว มีหอยด้วยจับหอยเข้ากล้องก่อน จับให้ผิดให้ถูกหอยนะนายกอย่าจับผิดหอย นายกถนัดเรื่องจับหอย วันนี้เรามาปล่อยหอยโล่นะครับอย่าไปจับผิดหอย อ้าวโดนพร้อมไหม
วิดี
อ้าวถ้าโดนบินไปหาใครช่วยโบกมือ bye bye ด้วยนะเราเล่นเวฟนะ อ้าว1 2 3 ไป bye bye ภาพนี้เราจะไว้ใช้ในตอนจบของวิดีโอนะครับแล้วก็จะส่งไปออกข่าวต่างประเทศนะครับ เพราะว่าข่าวในประเทศเขาไม่รับของเราเลย โบกมือ bye bye ได้นะครับถ่ายภาพกันเริ่มปล่อยได้เลยปล่อยให้หมดนะครับเราจะไม่โยนกลับมา
ตอนนี้ ทางนักเรียนนะครับและประชาชนนะครับ กลุ่มอนุรักษ์
พันหอยนะครับพันปลาปล่อยให้หมด
หอยโลนะครับ
ใครยังไม่ได้ปล่อยหอยนะครับไปเอาในกระมังปูน
หอยโลนะครับได้ ร่วมกันปล่อยหอยนะครับ
กระบะปูนนะครับอยู่ใต้สะพาน
แล้วก็สัตว์น้ำนะครับ เป็นพันปลานะครับพันปลานะครับ
ไปเร็วได้ปล่อยกันถือว่าเป็นการ ทำบุญทำสิ่งดีๆให้กับสิ่งแวดล้อม นะครับโยนลงในน้ำนะนายกอย่าโยนขึ้นบก <laughs> อย่าโยนแรงเกินนะครับเดี๋ยวขึ้นบกหมด หอยมันไม่จมน้ำครับไม่ต้องกลัว วันนี้น้ำสวยมากนะครับ ถือว่า ภาพที่
นะครับไอเสือถอย เดินทางกลับนะครับ ตอนมานี่มา เต็มที่แต่ขากลับเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับ ปล่อยหอยปล่อยหอย ปล่อยหอยสู่คลองลำโลน ปล่อยหอยไปกี่ตัววันนี้
หอยไม่ปล่อยครับ
ท่านนายกปล่อยหอยไปกี่ตัว
ไม่ปล่อยครับ ถึงร้านครับ
เอาปล่อยหอยสิไม่
ปล่อยอยู่ที่บ้านครับปล่อยอยู่ที่บ้าน
เอาละ
หอยจำเป็นว่าไม่มีหอยไม่ได้
เออ
ไปอยู่เยอะอย่างเดียว
ไม่รู้
อันความลง ปาเตสี ประตู ใจจะได้ตรงได้สามัคคี ยึดมั่นรวมใจกันสรรสร้างศึกษา
กิจกรรมปล่อยหอยคืนสู่คลองลวนนะครับตอนนี้กิจกรรมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ คณะผู้ร่วมกิจกรรมก็กำลังเดินทางกลับนะครับ ภูมิลำเนาของตนเอง ขอให้เราโชคดีในการเดินทางกลับนะครับ
กูอยู่ตรง สวัสดีคนดูหนึ่งคน
ครับ ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับระวังรถชนนะครับ ประมาณ30 กิโลนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อไม่ใช่ครับ300 เมตร
เย้
เดินทางกลับด้วยความเพราะทุกคนพาหอยกลับบ้านกันหมดแล้วนะครับ
เย้
เขาบอกให้ปล่อยหอยทำไมเอาหอยกลับบ้านอีก
เย้ ครูที่เราไว้กับในบ้าน
โอ้ย ไหนวันนี้ปล่อยแล้วยัง
ปล่อยอยู่ในกระเป๋า
กระเป๋า
น่ะนุ่นก็ขึ้นรถนุ่นกันกู
อ้าวใครไม่ไหวนะครับรถมารับแล้วด้านหลังนะครับใครไม่ไหวรอรถด้านหลังนะครับ ใครที่ขับไม่ไหวรอรถข้างหลังนะครับ
ไม่มันก็ดักกัน
ตอนนี้พี่ๆอบตพาน้องๆคน กลับบ้านนะครับ
เย้
อะไรเย่เลย เย่อย่างเดียว ชิดขวาครับชิดขวา
เย้ อะไรเนี่ย
ไม่ไหวแล้วเกือบขอบ
กูท่าหลังกู เอากูไปยิงได้
ชิดขวาครับชิดขวา
อะไรใช้แรงนะ
ไม่คุณไม่ได้ไลฟ์สดคุณบันทึกวิดีโอ
ไม่มี
ไม่ก็มันตัดเป็นตอนเป็นตอนแต่ว่ามันยาวๆไม่ได้มันต้องเอาตัดทีละขั้นขั้น นี่อะไรคณะประมงไง อ๋อ
ถ่ายเลยเดี๋ยวดูที่จ้าเดี๋ยวนะ
เย้มันแพงอ่ะ
เย้
ชิดขวาครับชิดขวาหลีกหน่อยครับครูจะชิดขวา
เชิญค่ะ
ชิดขวาเนี่ยชิดขวาของแท้
ลงอีกค่ะ
อันนั้นน่ะลงครูแล้วไม่ใช่ชิดขวา
เย้ ลงกูลงกู
เดินเดิน
ไปทางอื่นได้ไหมอ่ะ ไปทางอื่นได้ไหม
ไปเผื่อไปถ่ายป้ายอีกทีกันไปเผื่อ เดี๋ยวไป